ข้าวสารนะครับคุณบรรยายบนพิทักษ์ ผ้าสบายหนึ่งผืนข้าวสารนะครับคุณสุดาพร
โอ้จินนับ โอ้ โอ้ใครตรนาจุกะสวัสดีครับ
ร่วมพัฒนา บ้านจำเริญนะครับก็
โอ้ วันนี้เจอคนหล่อครับ
ร่วมบริจาคมา 500 บาท
ยี่
ให้อะไรผมมาเนี่ย
คุณปอน
มานานหรือยัง
เดชฤทธิ์
มาสักพักแล้วครับ
รถโดยสาร
สักพักแล้วโอ้เจ๋ว
ประมาณ
โดยสารนะครับ100
เลย
บาทคุณแม่มันบุญวัฒน์
20 นาทีได้
200 บาท
20 นาทีได้เนาะนีบครับนั่นแหละ
คุณพ่อเงาศรีลาเลิศ200 บาทคุณแม่นุชจริงใจ
ได้เห็นไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้ ขับรถไปด้วยดูไลฟ์สดไปด้วยสนอมเตอร์
200 บาท คุณเสริมงามสงวน
วันนี้ของใครครับที่ลงนี่
30 บาท
ของลูกค้าครับผม
ของลูกค้า
คุณดวงนภา
ครับ
ใช้ตู้แบรนด์ของอาจารย์เนาะ
เช็คดวง
ใช่ครับเป็นตู้เบสนะครับเป็นตู้เบส
นะฮะเช็คดวง
เป็นตู้เบส ตัวออเดอร์ 9ใช่ไหมอาจารย์
599 บาท
ใช่ครับ
วันนี้มีโอกาสได้มีบุญแล้วอาจารย์มีบุญได้ฟังออเดอร์
คุณสมุคุณน้อยเรือนจิต
9ของอาจารย์แล้ว
500 บาท
ทุกคนคงจะรู้จักนะครับอาจารย์โชคชาลีนะครับ
คุณพ่อปานคุณแม่ปาน
ครับผม
นี่
คุณทองสุข
สวัสดีครับผมสวัสดี
ผู้หลักผู้ใหญ่
500 บาทผ้าไตรหนึ่ง
ทุกท่านนะครับ
ทีมเครื่องเสียงของเมืองช้างเนาะอาจารย์เนาะของสุรินทร์บ้านเรา
ผืน แล้วก็ผ้
ครับผม
เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้อาจารย์
ากำมาหนึ่งผืนนะครับ
เป็นงานกฐินนะครับตอนนี้เขากำลัง
คุณบัวลอยจริงพุทธ
ประชาสัมพันธ์อยู่
500
โอ
เดี๋ยวสักครู่
บาท
้
นะครับ
คุณจร
ครับผมมา เดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์ก่อนดีกว่าอาจารย์
ขออภัยนะครับ
ครับไปฟังครับเจ้าของเครื่อง
ถ้าอาติขออภัยนะครับคุณสุพันธ์
ไหนเจ้าของเครื่องคนไหนเนาะ โอ้ทำไมพากัน
เสื้อสีแดงครับเสื้อสีแดง
บริบูรณ์
โอ้
499 บาทคุณธวัชชัยทวีโภค200 บาท
ไหนคนไหนเจ้าของเครื่องสวัสดีครับ
คุณ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานทุกท่านเลย
ปิติพันชัย
ขออนุญาตมาเยี่ยมชมเครื่องเสียงหน่อยเด้อวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์โชคชาลีมาช่วย present ให้เนาะ
200 บาท คุณแม่แต๋วพันชัย 500 บาท คุณแม่สมใจสมวรรณแสง
อะไรอาจารย์อะไรนะเจ้าของคุยไม่ค่อยเป็นบ่
509 บาทผ้าสบายหนึ่งผืนนะครับผ้าสบายหนึ่งผืนนะ
ใช่ครับคุยไม่ค่อยเก่งครับผม
เอาเดี๋ยวฟังเสียงไมค์ก่อนนะครับ
ครับ นางสาวสุพรรษาเดริศ100 บาทคุณจิรยุทธ์สุวรรณแสง
โอ้
100 บาท คุณสุรินทร์อยู่นาน500 บาทข้าวสารพร้อมกับข้าวสารนะครับ นายชมพู่สุดแสง300 บาทคุณแม่แอบงามสงวน200 บาทหมอน1 ใบ
โอ้เสียงไมค์ดีมากเลยครับ
นายงวน
ไอเสียงกลางเสียงกลาง
คิดว่านายงวน พันชัย
โอ้
100 บาท
8 ใบครับพี่น้อง
คุณหานอยู่นาน
อยู่บุรีรัมย์ไหม นั่นเลยเห็นเขาแชร์อยู่นะเห็นเขาแชร์อยู่
200 บาท คุณแม่เสย
เออเดี๋ยวอะไรนะที่ว่า
โอ้สะเทือนแน่นอนครับ
ไม่ใช่ ขออภัย
อะไร
คุณพ่อแสบพันสุข300 บาทคุณแม่เต็กงามสงวน100 บาทหมอน1 ใบ ผ้าสบาย1 ใบ
ไม่นั่น
นะครับ คุณแม่เต็กนะครับ
เดี๋ยวเขาก็จะถามว่า
เอา
ตรวจสอบหลักลง
เสียงกลางใช้อะไร
ให้
คืนรับสอบหลักลงด้วยนะครับ
โฆษกท่าน
กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ประชาสัมพันธ์เสร็จก่อนเนาะแล้วเราค่อยพูดคุยกับทีมงานนี้นะครับว่าเขาชื่อทีมงานอะไรนะครับรอสักครู่ครับผม
คุณแม่เกียง ไม่ใช่คุณแม่เกียงนะคุณแม่เอียง คุณแม่เอียงงามสงวน100 บาทหมอน1 ใบ
อ่ะพิธีการเสร็จแล้วเนาะอาจารย์ สัมภาษณ์น้องเขาก่อนว่าชื่อทีมงานอะไรครับนี่
ลูกชิ้นซาวครับ
ลูกชิ้นซาว
ครับ
ยะชมสนอมเตอ <laughs> ลูกชิ้นซาวอยู่ที่บ้านอะไรครับอาจารย์
บ้านธรรมราช
ธรรมราชตำบล
สกะ
สะกาดอำเภอสังขะ
สังขะ
ถูกไหมอาจารย์
ครับผมใช่ครับ
สังขะสุรินทร์นะครับวันนี้ก็น้องบอกว่า ไม่ชำนาญเรื่องการ present ก็เลยผมให้เจ้าของแบรนด์ CL ที่ใช้ตู้ของอาจารย์อยู่ให้อาจารย์มาช่วย present น้องหน่อยเนาะ
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะ ปะเราไปที่เครื่องปรุงเลยครับอาจารย์ไปเริ่มต้นตรงนั้นเลย ไป โอ้งานกฐินนะครับ สุดยอดเลยครับ ช่วงนี้พี่น้องงานกฐินทั้งนั้นเลยครับอู้เปียเตือบเจียนกตีลกีดิด <laughs> อ่ะวู้ อุจนาบ เอาอาจารย์เริ่มเลยอาจารย์โชคชาลีเริ่มเลยครับ
นะครับ power ครับจากทีมงานลูกชิ้นนะครับก็ใช้เป็นของโบ๊ทนะครับ
ครับ อู้
โบ๊ท BTL 11,000
โอ้โหซื้อมานานยังนี่ตัวเนี้ย
ซื้อมานานยัง
เพิ่งปีใหม่ที่ผ่านมา
ปีใหม่ที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์โบ๊ทมาส่งเองเลยไหม
ไปรับครับ
เอาไปรับเองที่ไหนที่สารคามเลยนะ
ครับ ที่บุรีรัมย์เขาไปจูนที่ไหนหรอก
อ๋อเขาแกอาจารย์แกมาจูนแถวบุรีรัมย์เราก็เลยไปรับที่นู่นอู้ ใบเท่าไหร่นี่ครับ แท่นนี้
ไอ้ร่มเหล็กก็44,000
44,000
ร่มเหล็ก
อู้
ไฟกระดิกแค่เม็ดเดียวเอง
จริงนะอาจารย์
ครับเดี๋ยวตอนเปิดเดี๋ยวจะรู้เล้ย
โอ อันนี้มันกี่วัตต์นะ
ตามนี้หรือเปล่าวัตต์มัน
ครับตามนี้เลย
น่าจะ 11,000นะครับ
โอ้
น่าจะตาม
โหอาจารย์คิดว่ายกกี่คนเนี่ย
สี่คน
<laughs>
สี่คนไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่แค่เสียงหนักนะอาจารย์น้ำหนักด้วย
ใช่ใช่ครับ
เอามาตัวมิกครับอาจารย์
มิกก็เป็นของซาวเบสนะครับอันนี้กี่ช่องครับเนี่ย8ช่องเนาะ
Q
แปด
8 ช่องซาวเบส8 ช่องนะครับ QM 8R นะครับตัวนี้
ครับ ครับ
อ่ะตัวถัดไปเลยครับอาจารย์
ก็อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟธรรมดาของ
ครับผม
NPE นะครับ
ครับ
นี่ไมลอย
ครับ
แล้วก็ EQ เป็นของ Behringer
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็
ครับผม
cross 3ทางเนาะตัวนี้
ครอส
ครับ
ใช้เป็นของ NPE นะครับ
เล่น3ทางใช่ไหมอาจารย์
สองทาง
เล่น 2ใช่ไหมอ๋อเล่น2อ่ะโอเคต่อไปครับ
2 ทาง
อันนี้ประกอบครับ
แอมประกอบ
ประกอบกับประกอบ
วันนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมตัวนี้
ครับไม่ได้ใช้ครับ
อ่ะตัวนี้ขับอะไรขับเสียงกลางบ่
กลางครับ
กลางข้างละกี่ใบอาจารย์
สี่ครับ
ข้างละ4เนาะ
พื้นที่2โอห์ม
เล่นที่2โอห์มอันนี้ก็ข้างละ4เบสเนาะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าไอ้ step เท่าไหร่นั่นอ่ะ
เอ
60 แอมป์
10 แอมป์
60 แอมป์เนาะโอ้แจ๋วครับนี่ขุมกำลังและเครื่องปรุงของทีมงานลูกชิ้น ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้น่ากินมากเลย <laughs> อีชมอทีมงานน่ะน่ารักน่ากินนะไหนอาจารย์โชคชาลีบอกว่าให้ผมดูอะไรนะ ดูสาย
ใช่ครับสายลำโพงที่แกใช้ครับมัน
เอ้า ไหน
เล็กมากนะครับนี่
มา ดู
ดีครับเล็กจริงครับ ทีมงานเดี๋ยว
ให้ทีมงานเปลี่ยนนะอาจารย์
ขอปรับปรุงครับปรับปรุงหน่อยก็คือสายมันน่าจะขนาด2x1นะครับเนี่ย
บอกให้ทีมงานปรับปรุง ครับผม
2x1.5 ยังไม่ถึงเลย
โอ้
อันนี้ทั้งสายเบสแล้วก็เสียงกลางมันเล็กมากนะครับ
ทั้ง โอ้
แต่เสียงออกมาขนาดนี้ผมถือว่า ถ้าได้ใหญ่กว่านี้น่าจะสุดจัดเลย
ผมว่าใหญ่กว่านี้มันต้องใหญ่กว่านี้ครับต้องอัพแล้วล่ะ
ครับ มันร้อนนะเวลาเปิดนานๆมันจะไหม้
ครับผม เพราะสายใหญ่มันการเดินทางของเสียงมันก็จะดีขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามารอฟังเสียงดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ว่า สายเล็กขนาดนี้แล้วเสียงจะได้ดีไหมได้ดีขนาดไหนอาจารย์โชคชาลีฟังก่อนผมแล้วเดี๋ยวผมจะฟังตามอาจารย์มั่งเอ้า
ผมเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้ครับก่อนบองดำสักประมาณ10 นาทีได้
โอ้ผมลืมเดี๋ยวอาจารย์ลืมไปแนะนำตู้ปะ
ไปนี่ไปแนะนำตู้หน่อย
เมื่อกี้ มา เกือบลืม แล้ว คุยกันเพลินจนเกือบลืมตู้ลำโพงครับ เอาอาจารย์ไปหน้าตู้เลยครับ
มาทั้งสองคนนั่นแหละ
ครับผมอ่ะทั้งอาจารย์ทั้งเจ้าของเลย เป็นแบรนด์ของอาจารย์โชคชาลีสูตรนี้คือสูตรอะไรครับอาจารย์
ออเดอร์ 9ครับ
ออเดอร์ 9ที่อาจารย์ผลิตมานี่กี่ครบปียังอาจารย์
ครบปีเมื่อเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นผลิต9เดือน9ถูกไหมที่อาจารย์เคยบอก
วันที่ 9เดือน9แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นออเดอร์ 9
ครับผมถ้าผมจำไม่ผิดที่แกเคยบอกผมวันนี้ผมจะมีบุญได้มาฟังเสียงของเจ้าออเดอร์ 9แล้วได้ยินชื่อมานานแต่ยังไม่มีบุญนะวันนี้มีบุญแล้วบุญกฐินด้วย <laughs> อาจารย์ใช้ดอกอะไรครับ
เอ๊ะคันนี้ครับ
คานี้กี่วัตต์ครับ
1,200 วัตต์
1,200 วัตต์เนาะ
เป็นคณะอินทนนท์ครับ
อ๋อเจ้าอินทนนท์ใช่ไหม
ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับอาจารย์ ใบเท่าไหร่นี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นสเปคใบละ 3,200 บาทครับ
3,200 บาท
คือจะได้ตะแกรงปั๊มขอบมุมยางแล้วก็หูจับไม้
ท็อปยัง อ๋อยังไม่ท็อปเนาะ
ยังไม่ท็อปถ้าท็อปมันจะเป็นขอบเหล็กแล้วก็หูจับเหล็กครับ
ครับผมถ้าท็อปเท่าไหร่ครับอาจารย์
4,200 ครับ
4,200 เนาะอันนี้ตัวรองเนาะ
ครับตัวไม่ถึงรองดีนะไม่ถึงรองดี
อ๋อยังไม่ถึงรองใช่ไหม
ครับ กลางๆอยู่
อ๋อกลางๆอยู่อ่ะใครสนใจเนี่ยก็ติดต่ออาจารย์โชคชาลีได้นะครับเดี๋ยว
ราคาตู้เปล่านะครับ
ครับเดี๋ยวมารอฟังเสียงว่าเบสจะจุกปวงจุกปิเหมือนที่อาจารย์โชคชาลีชอบพูดบอกผมหรือเปล่า
เป็นสโลแกนผมครับ
<laughs> เอาอาจารย์เสียงกลางเป็นค่ายไหน
ค่าย A Audio ครับจากบุรีรัมย์
จากบุรีรัมย์บ่
ใช่ไหม
ครับ
อยู่แถวไหนของบุรีรัมย์เนาะ
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแกอยู่น่าจะอยู่ในตัวเมืองเลยครับ
อยู่
ครับอยู่ในเมืองเลย
เมื่อตอนนี้แกจะทำเป็น
อ๋อ
CNC แล้ว
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆเนาะ
ครับตัวแรก
ครับอ๋ออาจารย์ใช้ดอกของอะไรครับเสียงกลาง
คันนี้ครับ500 วัตต์
ขานี้
ตัวนี้เป็นโครงปั๊มครับ
โครงปั๊มเนาะแล้วแหลมอะไรครับอาจารย์
28ครับ
แหลมตองเป็ดอู้เสียบดากอีกแล้ว ขายดีนะแหลมตองเป็ดนี่ เอา
รากหญ้าครับ
แจ๋วเลยครับชุดนี้ ถ้ารับงานจริงๆนี่ชุดนี้รับราคาเท่าไหร่ครับต่อคืน
คืน ประมาณ 2,000 ครับ ครับ
2,000 บาทต่อคืนนะ
ครับ
ไม่ใช่งานเหมานะ
ครับ
อ๋อต่อคืน 2,000 บาทนะครับชุดนี้ก็ถือว่าราคายังได้อยู่นะอาจารย์โชคชาลีคิดว่าราคาได้ไหม
ครับก็พอได้เลยครับ
พอดีเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต่ำไม่สูงมากราคา 2,000 บาทต่อคืนนะชุดนี้
เป็นชุด8x8เลยเนาะ
8x8 เลยเนี่ยแจ๋วเลยครับ อ่ะฟังเสียงดีกว่าครับอาจารย์ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงระบบเสียงของทีมงานลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรนะ
ชิ้นซาวครับ
ลูกชิ้นซาว สงสัยจะแซ่บนัวครับ ฟังเสียงครับ พูดได้ลูกมากครับ แจ๋วมากเลยครับ เสียงไม่ดันมาหลังเลยครับ ดูครับสายฮะ สายเล็กมาก โอ้ เสียงไม่มาหลังเลยครับเบส โอ้
เป็นกันตรึมดูบ้าง
โอ้เป็นลูกๆเลยอาจารย์โชคชาลี โอ้
ใช่ครับอันนี้ขนาดดอกธรรมดาแล้วก็สายเล็กด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดครับ
ผมว่าถ้าเกใช้สายใหญ่กว่านี้ใช้ดอกดีๆกว่านี้ผมว่า
โอ้
น่าจะออกมาดีกว่านี้เยอะเลย
โอ้ผมยอมรับลูกเบสของอาจารย์เลยครับโอ้สุดยอดมาก โอ้
กินทานตามมาไม้แม่ ขอเสียงแม่ไม้หน่อยครับ ประบางตามโรสรายยังไงตัดปีรไปเค บางตามรั้วแก้วเสน่ห์ ยังให้มันเองเต้าเอตา ออตะเกียละอาตัวน้าแม่นะ เชิญเชิญ ยังไงมามายุบอยู่ กระหม่อมยุบอ้อมกระโดสา บาเซนมามายุบอา กระหม่อมยุบจับปากก็ได้โย ใจจ้า
โอ้เดือดเย็นน้ำ โอ้ ยอมเฮ้ย โอ้แน่นอนกันอาจารย์โชคชาลีมเตียไหน โอ้ทีมงานลูกชิ้นสาว ชื่อก็อร่อยเสียงก็อร่อยนะพี่น้องโอ้ มึงเลย เอาอีกสักสาวหนึ่งครับ โอ้ เอา โอ้สุดยอดครับ ตู้ไอ้ลือคลังเลยเต้ อู้ยอมเฮ้ย โอ้ยอมครับพี่น้องโอ้เป็นตู้เบสที่ สมกับที่แกบอกจุปิจุปวงอะไรของแกนั่นแหละครับพี่น้องโอ้ยอมเฮ้ย ตู้ตะมอนี้ไม่ธรรมดาดิ ออเดอร์ 9นะครับพี่น้องนี่ ของอาจารย์โชคชาลีนะครับ CL ใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยให้เบอร์โทรแล้วก็เฟซบุ๊กของอาจารย์นะครับว่าลือจะนับยอมเฮ้ย ไม่ผิดหวังนะครับพี่น้องอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่น่าใช้ ผมเคยไปสัมผัส BB ของแกละ เสียงก็คุณภาพเหมือนกันนะครับอ่ะมาฟังออเดอร์ 9วันนี้ก็ไม่ผิดหวังอีกหนึ่งสูตรนะครับอู้เจียวจะนับนะ อู้ออดกุลจันเจริญบานโมสดับไงนะเมียนบอลกระเท่นบัด ความตะรื่ยจะห้อยขมาดนะอ่ะขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชม อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ที่โปรโมทอะไรอีกเนาะ ตอนนี้ก็หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ ขอบคุณทีมงานลูกชิ้นซาว ผมชอบชื่อนี่แหละ อร่อยจริงๆเลยวันนี้นะ ขอบคุณทีมงานอาจารย์ทางลูกชิ้นซาวด้วยที่ให้บองดำมารีวิวเนาะอาจารย์ติดต่อเครื่องเสียงอาจารย์ผ่านทาง Facebook มีไหมมี Facebook ของตัวเองไหม
ลูกชิ้นเลยครับ
ชื่อลูกชิ้นเลย
ชื่อลูกชิ้นเลย
ครับ
ภาษาไทยเนาะ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรครับอาจารย์
เอาติดต่อในเฟซเลยครับ
อ๋อในเฟซเอาเลยเนาะอ่ะทีนี้อันนี้คือของทางเจ้าของเครื่องอ่ะทีนี้มาทางอาจารย์บ้าง สนใจตู้ลำโพงของอาจารย์ติดต่อได้ทางไหนครับ
ก็ทาง Facebook นะครับ ก็ผมเล่นอยู่2เฟซ
ครับ
ก็เฟซหลักก็คือโชคชาลีซาวครับ เครื่องเสียงเมืองช้าง
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรครับติดต่อก็ 0827509060 ครับ
ครับอ่ะถ้ามีเฟซที่3ไปยืมตังค์นะคือเฟซปลอมเนาะอาจารย์ <laughs> เอาวันนี้ขอบคุณทั้งอาจารย์โชคชาลีที่มา present ให้แล้วก็ขอบคุณทีมงานลูกชิ้นซาวด้วยครับผมอ่ะลาไปแล้วทุกคนสวัสดีครับจุงก้าอู้ติมารอบบัตไปแล้วครับพี่น้อง
ครับผมขอบคุณมากครับผม ครับผม
อู้เจ้า เราเจอเลย เต้าห้อยบัตรจุงก้า